สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคุณครูสมบัติบุตรแสนคม คุณครูโรงเรียนวัดกล้าชอุ่มนะครับสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้พบกันเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณครูสมบัติจะมาสอนในเรื่อง พัฒนาการอาณาจักร ธนบุรีนะครับ ครับเพิ่มเติมจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากอัดไปแล้วนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ คุณครูก็เลยย้อนกลับมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะมาดูอันที่หนึ่งกันเลยนะครับ กษัตริย์ผู้ก่อตั้ง นะครับ กษัตริย์ผู้ก่อตั้ง กรุงธนบุรีมีพระนามว่าสินนะครับเนาะหรืออีกชื่อก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อ่านะครับ อ่าอ่าคุณครูโทษทีคุณครูลืมไปนะว่า ต้องเกริ่นก่อนว่า อ่า ยุคสมัยในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองยุคนะครับเนาะแบ่งออกเป็นสองยุค อ่า เราแบ่งออกเป็นสองยุคนะครับ ดังนี้นะครับก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์นะครับอ่า ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์มีทั้งหมดสี่ยุคคือยุคสุโขทัย อยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ต่อไปครับ สาเหตุที่ทำให้ ต้องย้ายเมืองมาอยู่ที่กรุงธนบุรีก็เนื่องจากหนึ่งก็คือใกล้ปากอ่าวมีมีการติดต่อค้าขายกันนะครับสองก็คือมีความอุดมสมบูรณ์นะเรื่องของดินนะครับสามก็คือมีวัด แล้วก็มีอารามนะครับสี่ก็คือเป็นเมืองหน้าด่านนะครับเนาะเหมาะแก่การระวังหรือป้องกันศัตรูได้นะครับเนาะ วีรกรรมหรือ ภารกิจ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินก็คือท่านทรงปราบ ท่านทรงนะครับ ปราบปรามชุมนุมต่างๆนะครับแล้วก็รวบรวมเป็นเมืองนะครับชุมนุมนั้นก็คือเช่นชุมนุมพิษณุโลกนะครับ ชุมนุมพิมายนะครับชุมเจ้าพิมายชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชชุมนุม พระฝางนะครับ อ่าแล้วก็ การทำศึกสงครามนะครับปราบปรามชุมนุมต่างๆนะครับชุมนุม ปราบปรามทำสงครามชุมนุม เกี่ยวกับ การตีเมืองเชียงใหม่นะครับเนาะ สมัยธนบุรีได้มีการยึดการปกครองมาจาก กรุงศรีอยุธยานะครับเนาะเป็นรูปแบบในการปกครองเมืองซึ่งรูปแบบที่ยึดมามีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือการปกครองส่วนกลางนะครับการปกครองส่วนกลาง ส่วนที่สองก็คือการปกครองของเมืองการปกครองส่วนกลางแบ่งออกเป็นสี่กรมก็คือกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนานะครับ กรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนานะครับเนาะซึ่งมีอยู่สี่กรมนะครับ เวียงก็คือดูแลทุกสุขของประชาชนก็คือเมืองเองถ้าเป็นปัจจุบันก็คือนึกถึงตำรวจนะครับ วังก็คือพระราชวังทหารดูแลพระราชวังนะครับแล้วก็มีหน้าที่พิเศษคือตัดสินคดีความ คลังก็คือดูแลพระคลังสมบัติกรมนาคือดูแลที่นาเตรียมเสบียงนะครับ ต่อมาการปกครองหัวเมืองส่วนที่สองแบ่งออกเป็นสามส่วนคือการปกครองหัวเมืองชั้นใน นะครับ หัวเมืองชั้นนอกนะครับแล้วก็ เมืองประเทศราชนะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ห่างออกไปนะครับ ที่ต้องคอยส่งเครื่องบรรณาการทุกๆปีนะครับตามที่เมืองราชธานีร้องขอนะครับอ่านี่คือผังเมืองนะครับที่ครูวาดไปนี่ครับ อ่าผังเมืองครับต่างแบ่งเป็นชั้นเลยชั้นที่หนึ่ง ที่สอง สามนะครับเมืองชั้นในอยู่ข้างในเมืองชั้นนอกนะครับแล้วก็เมืองประเทศราชนะครับเนาะ โอเคด้านเศรษฐกิจก็คือ อ่า ต้องบอกกันว่าในสมัยธนบุรีมีลักษณะเศรษฐกิจที่ ขาดข้าวปลาอาหารเนาะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับท่าน สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านทรงแก้วิกฤตด้วยการส่งเสริม ให้ประชาชนรู้จักการทำนานะครับแล้วก็รู้จักการค้าขายนะครับทำให้เศรษฐกิจของกรุงธนบุรีมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ เนาะโอเคนะครับครับทั้งหมดนี้ก็คือ อ่าเป็นการเรียนในเรื่องของพัฒนาการ อาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับเนาะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในบทเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง พัฒนาการอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับเนาะ ซึ่งในสมัยนี้มีกษัตริย์พระองค์เดียวนะครับในการปกครองคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเนาะเราต้องรู้นะครับว่าในยุคสมัยไหนมีกษัตริย์กี่พระองค์ครับเนาะถ้าข้อสอบถามว่ากษัตริย์ ในสมัยไหนที่มีกษัตริย์ปกครองพระองค์เดียวก็ต้องตอบสมัยกรุงธนบุรีนะครับเนาะปัจจุบันกรุงธนบุรีอยู่ที่จังหวัด จันทบุรีนะครับอยู่ภาคตะวันออกนะลูกนะอ่านะครับเนาะโอเคนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอสรุปเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของพัฒนาการอาณาจักรธนบุรีไว้เพียงเท่านี้ และหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการในการเรียนในการทำงานนะครับ เนาะแล้วก็นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในการทำแบบทดสอบ และการทำใบงานส่งคุณครูในเว็บส่งงานกันเยอะนะครับเนาะหวังว่านักเรียน นะครับ จะ พัฒนาการเรียนให้ดียิ่งขึ้นในช่วงนี้นะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่ครับในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีครับ